กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อในข่าวมื้อเช้านะคะ มาดูเรื่องของทางด้านของกรมการกงสุลค่ะ ได้มีการเปิดบริการใหม่ส่งหนังสือเดินทางภายใน 3 วัน หลังจากก่อนหน้านี้ที่มีปัญหานะคะ รวมไปถึงจะมีการพัฒนาระบบอย่างเข้มแข็ง มีการเตรียมขยายแผนสามารถรับหนังสือเดินทางได้ที่ห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะ คุณธงชัยชาสวัสดิ์อธิบดีกรมการกงสุลพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้มีการร่วมแถลงเปิดบริการส่งหนังสือเดินทางแบบด่วนพิเศษทางไปรษณีย์ Passport Speed Post นะคะ หรือว่า PSP หลังจากที่กรมการกงสุลขยายและพัฒนาการบริการให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ประชาชนได้รับหนังสือเดินทางที่บ้านภายใน 3 วันทำการ เฉพาะพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลซึ่งสะดวกและก็รวดเร็วกว่าเดินทางมารับด้วยตนเองค่ะ อีกทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายการเดินทางได้รวมกันมากกว่า 300 ล้านบาทต่อปี โดยบริการนี้จะเปิดให้บริการที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะก่อน และจะมีแผนการที่จะขยายไปยังสำนักงานทำหนังสือเดินทางอื่น ๆ ในอนาคตค่ะ สำหรับระบบ PSP นี้นะคะ ได้ทดลองทำมาตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยจะเก็บค่าธรรมเนียมในอัตรา 60 บาท แต่ประชาชนยังคงสามารถเลือกใช้บริการ EMS ในอัตรา 40 บาทได้เช่นเดิม แต่จะได้รับเล่มหนังสือเดินทางภายใน 5 วันสำหรับพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล แล้วก็ 7 วันสำหรับต่างจังหวัดค่ะ คุณธงชัยยังเปิดเผยว่าจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่ทำให้กรมการกงสุลนั้นถูกปิดเมื่อช่วงต้นปี จึงเกิดการต่อยอดพัฒนาบริการมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการวางระบบการรักษาความปลอดภัยอย่างดีและรัดกุม ซึ่งจะไม่ทำให้รูปเล่มหนังสือเดินทางสูญหายหรือเสียหาย โดยจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลอย่างเข้มงวดทุกขั้นตอนค่ะ ประชาชนสามารถตรวจสอบความคืบหน้าการจัดส่งกับ check number ประจำเล่มหนังสือเดินทางนั้นๆนะคะ ว่าส่งไปในพื้นที่ใดแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีการประกันภัย กรณีที่พาสปอร์ตเสียหาย กรมการกงสุลก็จะจัดทำหนังสือเดินทางขึ้นมาใหม่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ ทางนี้ในอนาคตทางไปรษณีย์ก็มีแผนที่จะส่งหนังสือเดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าต่างๆ เพื่อให้ประชาชนที่ไม่ได้อยู่บ้าน หรือว่ามาเที่ยวพักผ่อนก็สามารถเลือกรับหนังสือเดินทางได้ที่ห้างได้เลยทันที จนถึงเวลา 20 นาฬิกาค่ะ สำหรับตัวเลขปัจจุบันของผู้ทำหนังสือเดินทางทั่วประเทศอยู่ที่ปีละ 1,500,000 คน เฉลี่ยวันละ 7,000 คนทั่วประเทศ ส่วนในช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงฤดูท่องเที่ยวก็จะมีการทำหนังสือเดินทางมากกว่าวันละ 12,000 คน ซึ่งขณะนี้กำลังผลิตทั่วประเทศแบบเต็มที่สามารถผลิตได้มากถึงวันละ 24,000 เล่มค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นจากบริการ ล่าสุดนะครับกรณีของท่านที่อยู่ต่างจังหวัดยังต้องใช้บริการแบบเดิมก่อนก็คือ EMS จะได้รับหนังสือเดินทางภายใน 7 วันทำการ
ค่ะ
ส่วนท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้มีทางเลือก 2 ทางนะครับถ้าใช้ระบบเดิมคือ EMS ก็จะได้รับหนังสือเดินทางภายใน 5 วันสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลแต่ว่าถ้าระบบใหม่อย่างที่คุณประภาสีว่าไว้คือ PSP เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลจะได้รับหนังสือเดินทางเร็วขึ้น ก็คือภายใน 3 วันทำการ
ใช่ค่ะ
จากเดิม 5 วันทำการนะครับ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 20 บาท
อืม
ก็เป็นทางเลือกสำหรับท่านที่มีความจำเป็นเร่งด่วน จะต้องเดินทางไปต่างประเทศทันที
อืม
อันนี้นะครับแจ้งให้ทราบกัน
ก็ดูเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการไปรับที่ห้างสรรพสินค้า
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดส่งไปรษณีย์มาที่บ้าน แน่นอนว่าต้องอยู่รับแล้วก็เซ็นรับ แต่ว่าบางคนทำงานกลับดึก
ใช่
ไม่ได้อยู่รับ
ครับ
ค่ะ
ก็ไปไปรษณีย์ไปรษณีย์ก็ปิดอีก
อาจจะลำบาก
ไปที่ห้างสรรพสินค้าน่าจะสะดวกนะคะ
ใช่ครับกรณีห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวรอแจ้งเพิ่มเติมก็แล้วกันว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ